อ่ะดูนะ อันนี้มันไม่ยากนี่ครับ อย่างข้อแรกเนี่ย ก็ดูจากแก๊สง่ายเลยเหมือนเดิมครับ ถ้าปริมาตรเป็นไงครับ ดูจากออกซิเจนเนาะ ถ้าเป็นแกนตั้งเป็น V ก็จะอย่างนี้ แต่ถ้าแกนตั้งเป็นมวล ก็จะอย่างนี้ถูกไหม มวลจะไม่ถึงศูนย์นะ เพราะว่า ออกซิเจนมันหายไปแต่อย่างอื่นยังอยู่ มันก็จะลงมาจนถึงระดับหนึ่งอย่างเงี้ย นะครับ ถัดมา ข้อที่ 3.2 เนี่ย ดูจากอะไรครับ ต้องดูจากอะไรเท่านั้นครับ ดูจากความเป็นกรดเท่านั้นเลยนะไม่ต้องใช้ pH meter เท่านั้นเลย pH ต้องเป็นไงครับ ตอนแรกกรดมาก ตอนหลังกรดน้อยลง pH ต้อง ค่อยๆเพิ่มขึ้นอย่างนี้ อย่างนี้ถูกไหม ถัดมาข้อ 3 ไปแล้ว ข้อ 4 ไปแล้ว ข้อ 5 ครับ ข้อ 5 ต้องดูจาก SO2 นะง่ายดีนะครับ แก๊สเป็นอย่างนี้ถูกไหมครับ หรือดูจากความขุ่นได้ไหมเพราะเนี่ยคือความขุ่น อันนี้ใช้วิธีกากบาทได้ กากบาทปุ๊บ ถ้าเกิด S เกิดตะกอนขึ้นมาปั๊บมันจะขุ่นจะมองกากบาทไม่เห็น ก็ใช้วิธีกากบาทก็ได้นะครับ กับอันนี้ใช้วิธีดูปริมาตรก๊าซกับดูมวล แต่ดูมวลไม่นิยมเพราะว่าอะไร SO2 อย่าปล่อยให้ฟุ้งสู่ บรรยากาศในห้องนะครับโอ้ยไอกันทั้งห้องเลยนะ ไอขอกแขกขอกแขกกันเลยนะครับ งั้นใช้วิธีวัดปริมาตรดีกว่า อย่าใช้วัดมวล เพราะตรงนี้ต้องทำในตู้ควัน นะครับ ไปแล้วนะ ทีนี้มาดูตัวเร่งครับ ตัวเร่ง พูดถึงตัวเร่ง ตัวเร่งมันส่งผลยังไงครับ ก่อนจะไปเรื่องต่อไป ตัวเร่งมันส่งผลคือไปจับอะไรครับ ไปจับบริเวณที่ไม่เหมาะในการเกิดปฏิกิริยาถูกไหม ยกตัวอย่าง ส่วนใหญ่เนี่ย เขาจะยกตัวอย่างเรื่องไฮโดรเจนครับ ไฮโดรเจนเนี่ยมันจะเข้าไปเติมที่พันธะคู่ของสารประกอบไฮโดรคาร์บอนนึกภาพออกไหมเอ่ย ยกตัวอย่างเช่น เนี่ย ตัวเนี้ยปั๊บ เนี่ย คาร์บอนมันอยากมีไฮโดรเจนเพิ่มอีก2ตัวคือโมเลกุลไฮโดรเจนนะครับ ต้องเข้ามาชนบริเวณเนี้ย แล้วพันธะก็แตกออกกลายเป็นตัวนี้ครับ เนี่ยกลายเป็นตัวเนี้ยนึกออกไหม พูดง่ายคือไฮโดรเจนต้องหันด้านที่ขนานอ่ะเอามาชนกันแบบข้างๆอ่ะ ถามว่าถ้าเข้ามาชนอีหลอบเนี้ยเกิดไหม ไม่เกิด เพราะมันต้องฟอร์มพันธะแบบยังไงครับ อะตอมนี้ต้องมาอยู่ตรงเนี้ยอย่างเงี้ย คือมันต้องสร้างพันธะแบบนี้ มันต้องชนอย่างนี้เป๊ะดังนั้นโมเลกุลไฮโดรเจนหมุนได้รอบทิศ ก็ต้องมีตัวเร่งคือโลหะครับเขาใช้โลหะแพลทินัม ยกตัวอย่างเช่นโลหะแพลทินัมเนี่ย แพลทินัมจะเป็นลักษณะนี้เป็นอะตอมแพลทินัมนะครับ มันจะมาดูดซับโมเลกุลไฮโดรเจนไปที่ผิวพอดีเลย อย่างเงี้ย แล้วทำให้อะตอมไฮโดรเจนยืดออกจากกันเล็กน้อยทำให้พันธะขาดง่ายแล้วพอไอตัวเอทิลีนตัวนี้วิ่งเข้ามาใกล้ๆครับเป็นอย่างนี้พอดีเลย โหนี่ฟอร์มพันธะกันได้ง่ายมากเลยอะปั๊บ เพราะว่ามันดูดซับไฮโดรเจนไปที่ผิวไงครับ ไฮโดรเจนก็ต้องหันด้านยาวๆเนี่ยด้านขวาด้านขนานเนี่ยขึ้นอย่างเดียวไม่มีทางไม่มีการดูดซับแบบเนี้ยไม่มี อย่างเงี้ยไม่มีครับ มันจะไม่ดูดซับแบบตั้งๆมันจะดูดแบบขนานกัน อย่างเงี้ยครับก็ถือแพลตินัมเป็นตัวเร่งพอช่วยจับไฮโดรเจนให้นอนลงแล้วก็พันธะยืดออกอีเอทิลีนเข้ามาปุ๊บก็โอ้ทันทีเติมเข้าไปที่พันธะคู่ทันทีเลยอย่างเงี้ยถือว่าแพลตินัมเป็นตัวเร่งเห็นภาพไหมครับ ถามว่าแพลตินัมถูกใช้ในการเกิดปฏิกิริยาไหม ตอนแรกอยู่ยังไงตอนหลังก็ยัง อยู่อย่างนั้นตัวเร่งก็คือตัวที่เข้าไปช่วยให้เกิดเสร็จสิ้นสมบูรณ์เสร็จแล้วก็ได้ตัวมันเองกลับคืนมาโดยที่มันไม่หายไปไหนอาจจะมีการเปลี่ยนรูปได้ตัวเร่งบางประเภทไม่ใช่เป็นโลหะ ตัวเร่งบางประเภทเป็นไอออน เข้าไปรวมตัวกับโมเลกุลบางโมเลกุลเปลี่ยนเป็นสารหนึ่งครับ พอสุดท้ายเกิดเสร็จหมดปุ๊บได้ตัวเร่งกลับมาตัวเร่งสามารถเปลี่ยนรูปได้นะคืออาจจะตัวเร่งคือ A ไปรวมตัวกับ B กลายเป็น C เสร็จปั๊บ C ไปสลายตัวผลิตภัณฑ์ได้ตัวเร่ง A กลับมาก็ได้นะตัวเร่งเปลี่ยนรูปได้นะครับไม่จำเป็นต้องอยู่นิ่งๆตลอดบางคนบอกตัวเลขต้องเหมือนเดิมไม่ไปไหนไม่ใช่ตัวเลขแปลงร่างได้แต่ต้องแปลงกลับเป็นตัวเดิมห้ามหายไปไหน โอเคเนาะ แล้วตัวเลขทำไมชนิดเดียวรู้ไหมครับ ก็เพราะมันใช้แล้ว มันก็ได้กลับคืนมา มันไม่ได้ใช้แล้วหมดไปงั้นใส่นิดเดียวก็พอตัวเลขเนี่ยนะไม่ต้องใส่เยอะ งั้นเราเข้าใจ concept แล้วนะก็เนื้อหาคร่าวๆวันนี้ก็ไปได้ไกลแล้วมาทำโจทย์กันดีกว่านะครับเปิดมา หน้านี้ทำง่ายๆก่อนดีกว่า นี่ครับหน้า20ครับ เป็นการบ้านแหละแต่ก็ทำด้วยกันเลยครับ มันมีกี่ข้อ25ข้อ ทำให้หมดเลยดีกว่า เอาอย่างนี้ดีกว่าเรามาทำทีละ5ข้อกันดีกว่า5ข้อแรกครับให้เวลา3นาทีครับ มาลองดูซิว่า เราจะยังไงกับมัน หน้า20ครับ